สวัสดีค่ะ บ่าวเพชรจะพาไปไหนล่ะคะ
เอาบ่าวเพชรจะกินเสือร้องไห้จะตามหาเสือร้องไห้พี่น้อง
อยากกินเสือ
ถ้าสาวมุ่งไปตามหาเสือร้องไห้พี่น้อง
อยากกินเสือร้องไห้ จะร้องไห้หรือเปล่าแล้วกินแล้วมันจะร้องไห้ไหม
<laughs> ความหมายของเสือร้องไห้คือ มันจะเป็นเนื้อที่มีติดมันนะมันหยาบ ขนาดเสือกินเสือยังกินไม่ได้ก็เลยร้องไห้
อืม คอยก็อยาก
เนื้อติดมันนะพี่น้องง่ายๆนะ
เอาไปตะแซ่บ
เออ
เอามาย่างร้อนๆเนาะคอยก็ขึ้นอยากเห็ดเจียวเพียขม
เนี่ยคืออยาก บรรยากาศครึ้ม
พักพัก ฝนตกเด้อพี่น้องคะมุกดาหารฝนตกตกแห้งๆเด้อช่วงหนึ่งมื้อเช้านี้เนาะ
คงจะเห็นแต่ละบ้านได้กินอึ่งกันนะ
ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะฝนน่ะแต่ว่ามันตกปล่อยๆมันไม่แห้งช่วงหนึ่งช่วงเก้าโมง มันก็ยังนอนอยู่ดอกวัดกับเป็นวัดมาหน้ากับขี้มูกกันเคี้ยวลุ่มลือในหูดังนี่พี่น้องเอ้ย เราไม่ต้องไปโรงเรียนหรอกลูก เดี๋ยวตนเป็นหยังดอก ขี้มูกเขียวเลย มาน้อยลุกขึ้นมาสิคะ ไม่ลุกขึ้นมา เออว่าสัน
ไม่อยากได้
ลุกมาลุกมา
มันไม่อยากได้คลิปกับเมีย
เออ พี่น้องเออเอาเออให้ยัง เอาเออว่าสัน ไม่นะ ทำไมไม่นะล่ะเป็นอะไร ฮะ เอามาเห็นหน้าหน่อยให้แม่ให้แม่เห็นหน้าหน่อย เร็วๆ อ่าลุกขึ้นมาก่อนกินหรือเปล่าไอศครีมน่ะ
ที่มึงลุกเลย
ขนม
อ่าขนมอยากกินขนมก็ได้ได้เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ขนม เอา
เอออยากกินขนม
ขนม
อยากกินขนมบ่ โจ้โอ้ยอาบน้ำแม่อาบน้ำแม่เออเอาบ่อยากออกของบอกก็บ่ออก กินบายไอศครีม อ่ะ โอวาสนาของใครนะ ได้รักได้ดูแลเธอ
ขนม ขนมอ่ะ
แม่หอมก่อน ก็ได้ดมพี่น้องเลย
เอ้ยมี แม่แม่ แม่
สาธุหรือยังอ่ะพระใหญ่นะทำไมมะนาวไม่สาธุ
อ่า
อ่ะ
อ่าอ่า
มันจากเหลืองเลยพี่น้อง เอานอนลงสันนอนลงอ่ะ นอนลง แอร์เปิดอีกได้ไหม มันร้อน
แอร์
พ่อจ๋าเปิดแอร์หน่อย
เปิดแล้วจ้ะ
จะโจะโจะโจะจะปากเสียงดัง ป้า
ป๊า
<laughs> สวัสดีป้า
ป๋า
ห่วย
ไป
หยุด หยุดนะ
หยุดนะ
ห้ามพูด
พักรวด
เงียบ
เนี่ย
ห้ามเถียง
พักเดียว
หนวกหู
นี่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 นี
เย็นหรือยังแอร์
่
หนวกหู รู้เปล่า
ป๋า
รู้ไหมป้า
ป๋า
ป้า สวยจัง สวยอนาสวยลูก เอ้ยตะเขินพี่น้องเนี่ยเจ้าว่าสวยเขินสวยจังเลยค่ะใครซื้อชุดให้เนี่ยอุ้ยน่ารักจุงเบย
สวย
สวยแม่ซื้อให้
สวยจังเลย
แม่ซื้อให้ไหนพูดสิ แม่ซื้อให้หนู อืม
ว้าว
แล้วนี่ว่ายังกับว่าตามได้พี่น้องค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
อืมกำลังว่าเก่งมัน อืม
จอน
เออมีผีเสื้อติด
จอน
อืมคนนะ มีผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อติดผมด้วย
สีเสื้อ
ผีเสื้อ หวยออกอะไรเลขอ๋อเลขออกอะไร เมื่อวานนี่เขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามให้แม่เบิ่ง อืม ไว้ก็ออกสามเจ็ดบอกพี่น้องเลขลาวเมื่อวาน เขาบริซื้อเลขดอกค่าปวดหัว บริสนใจน้ำยั้งเมื่อวานนี่ค่ะ อืม อาบน้ำแล้วก็นอน
หัวใจ
หัวใจ love you ทำไง love you น่ารักจุงเบยใครน่ารักหน่อยมานาน่ารักหรือเปล่าให้แม่ถามหน่อยน่ารักไหมคะหนูน่ารักไหมโอ้ยบ่ให้ขายได้เพียง โอ้ย ก็น่ารักสำหรับแม่แหละมานานะ เออ แต่แม่ดูแล้วก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่แม่ก็ว่าน่ารักหนู <laughs> มานาก็ไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนหรอกพี่ทุกๆพี่น้องเอ้ย แต่เขาก็หักลูกเขา พี่ลีเขาก็หักมัน ไหนนะดูเท้าก่อน อ้าวเท้าก็ยาวๆเนี่ยขาเป็นอะไรเนี่ยเหมือนรอยกัดเลยเนี่ยฮะ ฮะมันนากัดขาตัวเองเหรอ มันรอยฟันกัดเลย
หยอกกับเพื่อนแล้วกัดกันหรือเปล่า
แล้วกัดอะไรไปกัดหน้าแข้งบ้าเปล่ามันเจ็บ
เอาก็หยอกไปหยอกมานอนหยอกกันแล้วคันเขียวนิดหน่อยก็กัดกันแล้ว
อืม
ห้อยเขียวเลยเนี่ย
เออ
จะผู้ใดกัดเพิ่นมือ หมูน้ำกันนั่นแหละ
โอ้น้ำกันบ่บ่ดอก ตกใส่ลม ให้แม่ดูสิ
เคว่า
มันห้อยเขียวคนเลย
ไม่น่าน่าเลย
มันห้อยแขวเนาะ
ไม่น่าน่า
ห้อยเขียวนิดหน่อย
อ่าตัวบบัดตายไปปุติ เป็นหน่วย
ให้พี่น้องเบิ่ง
ป้า
อ๋อ
ป้า
เด็กน้อยแล้วเขาหยอกกันเขาโมจากขั้นเขียวว่าจะกัดบึ้มมัน
อ่า สวยสวย
วันนี้ไม่ร้อนอากาศดีนะท่านผู้ชม อากาศดีจังเลย นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆ พ่อพาไปซื้อเนื้อ
โน่นน่ะจะไปซื้อร้านที่เคยซื้ออยู่ท่าด่าน ใกล้ๆด่าน
โรงเรียนเหรอ น่าจะไปโรงเรียนเหรอพรุ่งนี้ค่อยไป พรุ่งนี้ค่อยไป ฝนตก ฝนตกแล้วตากฝนเมื่อวานเนี่ยฝนตกในบันไดเลยตากฝนขี้มูกละเฮียย่อย อืม ไอ้บอกว่าจะตากฝนนี่
ในเมืองมุกดาหารเนี่ยพี่น้อง
อืม
แถวนี้มีแต่ร้านทองเนาะ ร้านทอง
ทองก็ขึ้นคู่มือคู่มือทองกับป้าตัว
ร้านทองเรียงกันเลยแถวนี้
ปวดโพละสี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบบาท ทองขึ้นทุกวันเลยท่านผู้ชม ต่อไปนี่นะผู้ใดใส่ทองนะถือว่าป้าต้อง
มีเงินมาท่านนะ
เสียดายเด้เนาะคอยตะกี้ ขายทองเห็ดเฮือนเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าคอยบ่ขายถือโหโหว่ามาขายยามนี่แม่สมัยตะกี้เขาซื้อบาทละหมื่นแปด
อ่าก็แม่นว่าขายตอนนี้เนาะคือได้กำไรหลายเนาะ
กำไรหลายนะถ้าคอยหู้จักก็ทองคำขึ้นบัดนี้เขาบ่เฮ็ดแล้วเฮือน ขอเขาบ่เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มซ้ำ
ขายทองแล้วกันเนาะ
แอน
ถ้าเกิดมีทองสักสามสิบบาทจะได้เงินเท่าไหร่
โอ้ได้เยอะละบาทหนึ่งตอนนี้สิบบาทก็สี่แสนละเออ
โอ้โห
บาทละสี่หมื่นสิบบาทก็สี่แสน
ก็น่าจะ
ยี่สิบบาทก็แปดแสนสามสิบบาทก็ล้านกว่า
ล้าน
เออ คอยขายทองสามสิบบาท
น่าจะได้สักประมาณล้านสามเนาะ
อืม ขายสามสิบบาทตอนน่ะ ได้บาทละเท่าไหร่วะ ได้บาทละสองหมื่นหมื่นแปดกว่า อืม
ล้านสามล้านสี่
มันก็มีแบบว่าเซ็นซื้อหมื่นแปดก็มีสองหมื่นห้าก็มีสองหมื่นสองก็มีเนาะตะกี้ อืม ได้เท่าไรเอง สามสี่แสนสามแสนกว่าบาท ขายทอง ติดเฮือน สามแสนกว่าบ่ตะกี้ เงินจะคล้องนำแน่ อีหยังนำแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้เว้าให้ฟังเนาะบ่ได้ขี้โม้เว้าให้ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือน อืม ตะกี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะ ได้เงินมาก็บ่ได้มีรายจ่ายหยังได้เงินมาก็ซื้อแต่ทองซื้อแต่ทองเดือนละบาทเดือนละบาท
แต่กี้ลูกของบ่มีเฮียนก็บ่มีเนาะแต่กี้มีรถอีดำคันเดียวเนาะ
อืม แม่น หาเงินมาได้ก็ซื้อแต่ทองตะกี้นะ บักคู่มือนี่อยากใส่โอ้โก้ยคือสมมติมีปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย พอตรงๆโลดทองแพงปานนี่
อันอยากกี่ไส้กับ ได้ไส้ยี่ดอกสลึงหนึ่ง <laughs> เออ
ไปใส่อยู่สำนะ ลึงสองสลึงก็พอได้ใส่อยู่ดอกนะ สิได้ใส่แบบเส้นละสามบาทสี่บาทคือตะกี้นะฟันเอาซะแล้ว นอนตายอีก คนเฮาบ่ตายก็ดิ้นรนเนาะพี่น้องสมบัตินอกกายตายก็หาใหม่ คิดหยังมากมายมันยึดติ คนเฮาก็มีขึ้นมีลงล่ะ อย่างน้อยเฮาก็มีหมองอยู่หมองเศร้าแล้ว โอเคเด้อพี่น้องสำหรับปีนี้ก็ไม่มีหยังหลายดอก บ่าวเพชรพาไปซื้อสิ้น เนาะค่ะเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ไอ้เบิ้งซีนก็ได้นะพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า